สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำโปรเจกต์ Top สิบ เอ็ม วี กันต่อนะครับ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายละ เพราะว่าเราได้เรียนรู้วิธีการเรียก เอ พี ไอ ทั้งหมดละ วันนี้จะเสริมเพิ่มเติมให้ถือว่าทบทวนแล้วกันครับ ตรงส่วน Save Config ไว้ ไปเปิดโปรเจกต์ที่ทำไว้ขึ้นมาเลยครับ คราวที่แล้วถึงตรงที่ผมรันให้ดูนะครับถึงตรงที่เราเรียกทุกอย่างหมดละ พอ Search เสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ Play ได้อะไรได้หมดละ คราวนี้ตรงเนี้ยเรา slider bar เนี่ยเราบอกว่าเลือกขึ้นมาสูงสุด สอง เพลงก็ขึ้น พอเราเลือกเป็น ยี่สิบหก เพลง Search ก็ขึ้นมา ยี่สิบหก เพลงใช่ไหมครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เซฟมัน คือพอเราปิด stop แล้วเรา play ใหม่ มันจะขึ้นมาเป็นค่าเดิมก็คือค่า default ก็คือ สอง สอง เพลงเท่านั้นนะครับ เราจะเซฟตรงนี้ไว้ มีหลายวิธี เราจะใช้วิธีที่ง่ายที่สุดที่เคยสอนไปก็คือ เอ็น เอส user default นะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ผมจะใส่ค่าไว้ตรงฟังก์ชัน search click แล้วกันนะครับ เวลา search เสร็จเนี่ย เราก็จะเซฟค่า config เก็บไว้ว่า user เนี่ยเลือกไว้ที่รูป เอ็ม วี เท่าไหร่นะครับอ่ะเราก็เขียนฟังก์ชันขึ้นมา สอง อัน อันแรกก็เป็นตั้งชื่อว่าอะไรดี save config นะครับ ก็เรียกใช้เลย เอ็น เอส user default แล้วก็ dot standard user default dot set value นะครับ ตรงนี้จะใส่เป็นอะไรก็ได้ object เป็น string เป็นอะไรก็แล้วแต่ ผมก็เลยใส่เป็น slider dot value ไปเลยนะครับ มีค่าเท่าไหร่ก็เท่านั้น ถ้าเลือกไว้ที่ สิบสอง ก็จะเซฟ สิบสอง ลงไปนะครับ เลือกไว้ที่ สอง ก็เซฟ สอง for key ก็คือชื่อมัน ชื่อของ key เราตั้งชื่ออะไรก็ได้ ผมตั้งชื่อว่า config เลย หลังจากเรียกใช้เสร็จอย่าลืมเรียกตัวนี้นะครับ เอ็น เอส user default แล้วก็ dot standard user default dot synchronize นะครับ อย่าลืม synchronize ทุกครั้ง เสร็จแล้ว save config มีแค่นี้เองนะครับ ต่อไปก็เขียนฟังก์ชัน load load config ตั้งชื่อว่า load config เลย ผม return เป็น int แล้วกันนะครับ เราจะส่งค่า integer กลับไป ก็ตั้งชื่อตัวแปรว่า return value set default เป็น สอง ไว้ แล้วก็เช็คไว้ก่อนใช้ if let ตั้งชื่อว่า slider value นะครับ เท่ากับ ns user default dot standard user default dot value for key นะครับ แล้วก็ใส่ key เข้าไปให้ตรงกับที่เราเซฟตรงนี้นะครับ ตั้งชื่อว่า config แล้วก็ดึง key ที่ชื่อว่า config ขึ้นมา As ด้วยว่าเป็นอะไร เนื่องจาก slider dot value เนี่ยเป็น float เราก็เลยดึงขึ้นมา แล้วก็ดูว่า as ให้มันเป็น float เหมือนกันนะครับ ที่ใส่ if let เนี่ย เพื่อที่ว่ากันไว้ว่าถ้าเกิดยังไม่เคย save มาก่อน ดึง config ไม่เจอ มันก็ไม่ทำงานในนี้นะครับ ก็จะได้ค่า default ก็คือ สอง แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามีค่าอยู่แล้วก็ดึงขึ้นมา มันจะตกเข้ามาในนี้ ในในตรงนี้ครับ ข้างใน loop ปีกานี้ เราก็ให้ return value เท่ากับ แปลงเป็น int นะครับ ตัวนี้ cast เป็น int int แล้วก็ใส่ slider dot value นะครับ เพราะเพราะถ้าเกิดเราให้เท่ากับ slider dot value เฉยๆเนี่ย มันจะเป็น float เราต้องแปลงเป็น int ก่อนอ่ะจากนั้นเราก็ return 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 value กลับไป return ค่านี้กลับไปอ๋อตรงนี้ผิดนะครับ ต้องเป็นตัวเล็ก โอเคอ่า slider อุ้ย ผมทำผิดต้องเป็นค่านี้ slider value ตัวนี้ผมผิดหมดเลยต้องเป็นตัวนี้นี่นะครับอืมเพราะเราดึงค่าขึ้นมาได้แล้ว เราจะแปลงค่า cast ตัวนี้ให้เป็น int แล้วกลับมาใส่ใน return value นะครับ โอเค ขอโทษด้วยครับ จากนั้น ตอนตอนที่เรา search นะครับ พอ search เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ save ตรงนี้ ก็ใส่ save config ไปตรงนี้เลย แค่นี้เองก็ save ละพอตอนโหลดใช้ก็โหลดที่ view did load นะครับ อ่าผมจะคอมเมนต์ตัวนี้ไว้ slider value เท่ากับสองเนี่ยไม่เอา เราให้ slider value เท่ากับ load load อะไร config เห็นไหมครับ เพราะเรา return เป็น int อยู่แล้วก็เสร็จแล้วแค่นี้เองถ้าใครมีหลายค่าก็ทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆ ก็ได้ ถ้าง่ายที่สุดก็คือแบบนี้ ลองรันดูนะครับว่าใช้ได้ไหม มี สอง search โอเค สอง ไม่เห็นผลเราเปลี่ยนไปสักอ่ะยี่สิบเก้า search เอ่อนะครับอ่ะขึ้นมาละเห็นไหมครับ สาม สี่ ห้า โอเคอ่ะจากนั้นเราก็ stop แล้วก็ play ใหม่ โหลดใหม่ รันใหม่ครับอ่ะเป็น ยี่สิบเก้า แล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับ search ก็ขึ้น ยี่สิบเก้า อืม เยี่ยมอ่ะเปลี่ยนลองเปลี่ยนดูอีกครั้งหนึ่งครับ เป็น สิบเอ็ด search ก่อนถึงจะ save นะครับอ่าเป็น สิบเอ็ด ละ เรา stop play เนี่ยก็ออกมาละเป็น สิบเอ็ด เห็นไหมครับ search โอเคนะครับ พอจะเข้าใจเรื่องการโหลด เอ พี ไอ แล้วก็เอาไปใช้งานยังไงละ โปรเจกต์นี้ก็จบแล้วนะครับ วันนี้พอแค่นี้ครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท itec software ดอท co ดอท ที เอช ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช itec software th หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ